เอาไว้ดิเต้ย
ไม่มันดัดไทป์กับมันดัดไทป์กับไอ้โจ้
จริงอ่ะ
เออ
เชื่อมห้องหน่อยดิรู้กะ
มึงก็บอกกูสิ
มึงมึงก็บอกดิควาย
โจ้โจ้โจ้
กูคนใบ้กูคนใบ้ เราดู
โจ้เข้าไปในโจ้เข้าไปในเกมบอกรุกบุ้มบุ้มบุ้มบอ
ใบกันแล้ว บุมบุมวอ
เฮ้ย เอาเอ้ยเอาเชื่อมห้องตรงไหนวะเอา
เออเดี๋ยวไปขี้ก่อนนะเว้ย
อ๋ออ๋อ
โจไปเลยโจ
เอานี่นี่
Ten seconds.
นี่
Five seconds.
เอ้ยเฮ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 ้ย
มาแล้ว
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bomb.
เฮ้ยเอาเอา ระเบิดเอ อเออ
Op four found a bomb. You must defend it.
ไอ้เหี้ยนะกูแม่งเหมาะกับใบชิบหายเลยไหม
มึงเป็นคนใบ้ไปเนี่ย ไป
ชัวร์
ฮะ
เข้าใจ
จอแค่ดูหน้าจอสามวันเดียวสี่วันเดียวทำอะไรกันอ่ะ เปิดเดเดทุกทุกทีระยะ โชว์หน้าต่างเปิดแล้วเพื่อน
กูไม่ได้ยิน
สวยมากเพื่อน
ปานกูช่วยมึงนั่นน่ะ
เหรอวะสวยงามมาก
เมื่อกี้แม่งเล็งมึงเหี้ย
กูเป็นเบสไง ชั้นล่างมา
ปาน
เหมือนมีคนตกฮะ
ใครร้องเออ
ผีวิ่งผ่านประตูไปอีก
ไปฝั่งฝั่งฝั่งนั้นฟ้าฝั่งนั้น
รู้นะ โจ้มึงเอ็มคนละฝั่งกับกูเลย
กูเล่นกระจกนะ
เดี๋ยวกูก็เล่นกระจกให้
เดี๋ยว โอ้ย โอ้โหมันอยู่หลังๆเลยเฮีย
อืมกูฆ่ามันแล้ว นี่ก็ว่าเพื่อน
เออ อะไร ได้สองตายหนึ่งไอ้เฮียเยเกอร์แบ็คไกด์สวนอ่ะ
ตายสอง
ใช่เหรอ
ไปหนึ่ง ใช่ปะวะ
อยู่ไหนมัน
เออใช่ไอ้เฮียทอม
เยเกอร์อ๋อ ว้าวเยเกอร์บลักไก
จะมีอีกไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีอีกแล้วมั้งเนี่ย
Op four, last stop standing. Op four eliminated.
ว่าโจ้มันตาย เออ โอเคยัง
มันรู้แล้วว่ามีกี่จามันกระโดดขึ้นเตียง
Ten seconds to insertion.
จะไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เอออันนี้เลย
Five seconds and counting.
วางไว้ดีกว่าเฮียเพื่อเพื่อมันวอลแบงโดนเราจะได้รู้นะ
Op four has located a bomb.
ปืนกูออกหมด อ่ะ
Be ready for hostile action.
อืมหมาย โอ้ยเฮีย เอาเออทางออกไปเฮีย
ไว้หนีเหรอ
เออ
เฮ้ยแล้วก็มีแฮชแฮชระเบิดตัวนี้ด้วยเผื่อพวกมึงอยากจะลงมาใหม่
ก็ ใครเปิดกระจกวะ
เออมีตัวเนี้ยไม่ใช่กู
ฝั่งเขาฝั่งเขาฝั่งเขาเปิด
แม่งเล็งหัวกูอยู่นะเนี่ย พี่ What? How you not dead Nick? มันไปอีกฝั่งหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเออกลัว
อุ้ยสอง มันยิงเพื่อนตัวเองโจ้ออกมาหน่อย สวยมากเพื่อนสวยสวยมาก
You will be detected if you remain in this area. Op four, last operator standing.
อ้าวสวย
You have been spotted by hostiles.
แอชยืน อยู่ข้างนอกกับพวก
Fall back.
โจ้ออกไปข้างนอกข้างนอกเลยข้างนอก
ตายแค่ตายแค่ตาย
If you remain in this zone, you will be detected
เดี๋ยวก็
โอเค
นั่นแหละ
by hostiles. Op four eliminated.
คุณน็อกใครวะฟ้านเหรอ
กู มึงนอกกู
โทษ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 
ดีแล้วมันมัน
มึงดูมึงดู
กูปกป้องกูปกป้องมึงไงมันจะยิงกูกูปกป้องมึงปะไปข้างบนเลย
โอ้โหทอม
โอเคกลับมาละ
ฮอลเวย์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 
อุ้ย อุ้ย
กูมีโฮโลแม่งสู้ทอมฮอลเวย์
โอ้
สู้ สู้หน่อยดิเอคอกอะ
เออมันฆ่าเพื่อนของมันอะ
ตาย
เออมันใกล้ตายแล้วนี่นะ
ไอคิวกับไอคิว
ต้องการด็อกคิวโอ้ด็อกตาย โอ้ตรงนี้ไว้ไม่เป็นฟุก
ไม่เหรอโอเค
ไปกับฟ้าเดี๋ยว
อืม
ตัวไป
ทำทำเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้
ลีเชียนออกลีเชียนออก โจกล้อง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 
มันก็ยิงดิ
กูยิงไม่ได้แม่งบังเฮียเสา เสามีบัง โจตามกูมา
เก็บเคลมมอก่อนแป๊บนึงได้ละ
โจห้องนี้ห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้มา
ตรงไหน
อาคายพี่ ตาย
โอ้ยเฮีย
แคฟตายแคฟตาย
อ๋อ
rush เลยฟ้าน
รัชเชอร์รัชเชอร์รัชเชอร์
โอเคสวย
คนเล่นตอนนี้อยู่ ลงบันไดคนหนึ่งอะ รูปบนหรือล่าง
เฮ้ยหน้ารถสีขาว
Four last stop.
โอเคแป๊บนึง โจกูขอนะ สวย
Op four.
โจ เราคู่หูอ่ะเฮีย
เออชัวร์
เออมาสิ
แคฟเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเฮีย
โอเคเพื่อนเพิ่งตายไปเมื่อกี้นี้
บอกเลยว่ากูบู๊เลยนะเว้ย
โจ้มึงไปกับกูปะล่ะ
ขวาขวามีขวามีขวา สืบคายฟ้าแล้วนี่ ฟ้าโจโจโจ
ใครแม่งแย่งคิวกูวะตรงเนี้ยเอ้า จริงจริงจริง
ทอมกูไม่นึกว่าจะโดน
ไอ้ฟาน
กูไม่นึกว่าจะโดนกูไม่นึกว่าจะโดนไอสัตว์ขอคำโดน
ไปอ่ะ ได้ตั้งใจฟังตั้งใจ
ฟาน
ฟันรีบใส่กรอบเลยฟัน
กูให้ไฟมึงกลับ
มึงฟังกู
ไฟ
ฟัน
ไอ้ทอมมึงฟังกูมึงฟังกูกูมึงฟังกูนะ
มึงกลับ เออ เฉยๆกูจะให้ไฟมึง จะให้ไฟ ถ้าโดนกูไม่เกี่ยว
เออไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
ปืน
เฮ้ย
ปืนมึงแม่งดีโก้ไอ้สัตว์กูลืมไอ้เหี้ย พ่อมึงอ่ะ
โคตรลึก
แม่งตอนกูยิงมึงกูกะให้โดนเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเห็นไหมสัตว์ตอนกูกูกะให้โดนเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้ยขอโทษ
โอ้โน
เต้ยเต้ยเต้ยมานี่หน่อยเต้ยมานี่หน่อย
ไม่
เออ
เต้ยมานี่หน่อยเต้ยมึงดูนะเต้ยเต้ยมานี่หน่อย
จบแล้วกูอะ
โอ้แอชก็ตายแอชก็ตายแอชมาเมนล็อบบี้
มึงดูนะ มึงดูนะมึงดูนะ
เออ เออ มา
สวยฟันแอชใช่ปะ
ใช่เลยครับพี่โอ้โห โอ้ ทอมไอ้เหี้ยอีกฝั่งนึงไอ้สัส
เยโดนมาพร้อมหลังพร้อมพร้อม
ทอมมาทอมมาบันไดมาบันไดมา
พร้อม
โอ้ทอม
พร้อม
ทอมทอม
พร้อม
ทอม
พร้อม
ทอม
no
ทอม ทอม You son of a gun.
What? Shut up! Shut up! Shut up! Everyone
How the
พวกมึง
shut the fuck up.
fuck?
พวกมึงสองคนไอ้เหี้ยคุยเลย
Shut, shut the fuck up and chill. วะกูต้องสู้กับคลาสหนึ่งหนึ่งแล้วกูเหลือเก้ากูไปฆ่าตัวตายแล้ว
มันก็ยิงมันไปเรื่อยๆดีกับสไนมึงอ่ะ
หลบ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 
ถ่ายรูปกันฟันถ่ายรูปกัน
อะไร ให้กูโดดก่อนใช่
อ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกู เออมึงเข้าไปเลยฟันมึงเลย
มึงมึง มึงป๊อตอะ
เร็ว
ทอม
มึงได้เหรอไอ้สัส
ได้ดิไม่งั้นกูตายแล้ว ทอม
ฟันสวัสดี
มีคนอยู่ใกล้ๆทอม
ใกล้ขนาดไหน
ไม่รู้แต่ ทอมหลบดิหลบดิ ดิเช่นอยู่อาเขตฝั่งนู้นเลย
อิมแพคกันเลย
อยู่ซ้ายกู
เล่นเล่นใจเย็นกันหน่อยทุกคน
ตายดิเชนตาย
ดิเช่นตาย
Biohazard container.
โอ้ฟานขอบคุณ
อุ้ยอยู่นี่บันไดบันไดบันได
มันรอมันรอมันรอมัน
เฮือ
แคฟนะแคฟแคฟนะ
ชนะ
ไอ้สัสไอ้เหี้ยสามรอบแล้ว ไม่ไหว
ของล่างวะ
ไปไม่ได้ไม่รู้ไปแล้ว มึงจะ ไป ฟันแม่เป็นการเปิดดู
Interrogation
ขอร้องเถอะเด็ดเด็ดเล่นเรื่องเด็กไม่ไอคิวหรอแบนเด็ดหน้า ผม fucking god guy ต้องปัสไป ขอบคุณ ตาย ตายจบโอ้ยแม่ เกียโจอยู่คอปเปอร์ห้าไปยัง
Interrogation
ข้างนอกเลยเป็น มันนอนมันนอนอยู่มันเขา
ข้างนอกเหรอ
ข้างนอกไกลเลยเออนั่นแหละ
ได้เหรอ
ไปริเวอร์เออขึ้นไปพีกอะ
ได้เลย
พี่เข้าครัวพี่เข้าครัวไปเลยพี่เข้าครัวไม่เข้ามาพี่เข้าครัว ช่วยกูช่วยกู กระโดดลงไปแล้วก็อ้อม
มันเล่นกล้องเหรอเมื่อกี้เนี่ย
จับมาจากข้างหลัง
สี่
หัวหาย
กูไม่รู้มันอยู่ไหน
มันเข้ามาแล้วฟัง ดูอ่ะดูใหญ่เลย
เออ วู้ fucking hell
ไอ้แพ็กเลตเลยดูไอ้เฮียฟันไม่มีวะ
ตรงไหน
สักเริ่มขับล่า ใช้ซีโฟก็ได้นะ
โดนไม่ได้ อ่ะกูไม่ใช้อยู่แล้วอ่ะออกดิ
มึงเตะเฮียน่ะมึงโคตรเอ๋ออ่ะ
อะไรวะ งง
มันวิ่งมันเห็นซีโฟมันก็ตัดไปเลยอ่ะ
กูโคตรงงอ่ะไอ้เหี้ย กูนึกว่ากูฆ่ามึงทอม
ก็เปิด ลงไงตอนนั้น อ๋อ fucking lucky shot
โอ้ย
ได้ได้ได้
โอ้ย
ระวัง ไว้
เพื่อนไอ้สัส
ทำการไม่ช่วยที่อะไรเลย มีคนนึงอ่ะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.